สวัสดีแม่ๆด้วยนะคะ นี่นะคะก็
สวัสดีครับ
พ่อควานก็เอาผลไม้มาให้น้องนำโชคนะคะ ทั้งหมด 25 ตะกร้านะคะ ของคุณพี่ยุ้ย คุณแม่สายลุง แล้วก็คุณแม่เรวดี แล้วก็คุณแม่สุชาดานะคะ รวมกันเป็น 25 ตะกร้านะคะ น้องก็ ได้กิน อย่างอร่อยเลยนะคะอันนี้กะละมังโตด้วยนะคะกะละมังใหญ่กว่าเดิมด้วยนะคะ เพราะว่าใส่ 20 ตะกร้า
อัดมาเต็มเลย
ถ้ากะละมังเล็กใส่ไม่พอนะคะ
25
ก็เลยเปลี่ยนเป็นตะกร้าใหญ่เลยนะคะ น้องก็ได้กินอย่างอร่อยเลยนะคะ ดูทำตกด้วย กินมุมมามากๆเลยนะคะ
จะกินสับปะรดก่อน
ว่าใช่ค่ะสับปะรดเราให้เยอะเลยนะคะ คว้าหาสับปะรดนะคะ กินสับปะรดก่อน อุ้ย ใครนั่น ใครร้อง ช้างของพี่ๆที่ตกงานกันนะคะ อยู่ นู่นนะคะ อยู่ไกลๆนะคะ แต่เสียงดังมากๆ อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งของน้องนำโชคนะคะ อยู่ที่ร่มนะคะ ถ้าที่ข้างๆคุณยายก็จะเป็นที่นอนนะคะ แต่ตอนนี้พ่อควานยังไม่มานะคะ ก็เลยอยู่ตรงนี้ไปก่อน ก็รอพ่อควานมาแล้วก็ย้ายไปข้างๆคุณยายนะคะ ดูยกขาข้างนึงด้วย ก็ขอบคุณแม่ๆทั้ง 4 ท่านด้วยนะคะ 4 ท่านหรือ 5 ท่าน ก็ขอให้คุณแม่นะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาด้วยนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ค้าขายอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไปเลยนะคะ
เอ๊ะ เก็บกินไม่เหมือนคุณยายนะครับ จะกินแบบเลือก
กินเลือกนะคะ
กินเลือกก่อน
น้องเลือกกินก่อนนะคะ เลือกกินสับปะรดก่อน ดูเลือก เอาสับปะรดก่อน
25 ลูก
ใช่ค่ะ มีแต่ลูกสับปะรดโตๆเลยนะคะ
เก็บแล้ว
รีบกินแล้วเดี๋ยวไก่มาแย่งเนี่ย เลือกอีกแล้ว ดูควานหาสับปะรดนะคะ ไม่กินกล้วยกับแตงโม แตงโมไว้กินที่หลังนะคะ ทำไมวันนี้กินช้าจังสงสัยไม่มีไก่มาแย่งก็เลยกินช้านะคะ เรียกอีกแล้ว
สาล้างให้อย่างดีแล้ว
ล้างให้ ทุกผลไม้เลยนะคะ ล้างให้ทุกชนิดเลยนะคะ ให้ช้างทั้งสองได้กินแบบสะอาดเลยนะคะ ก่อนนำมาไลฟ์ก่อนนำมาให้กินนะคะ ก็ล้างตลอดเลยนะคะ ทำไร <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านของพี่ๆที่ ป้าๆที่ตกงานนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยู่กันนะคะ
กลับบ้าน
ข้างๆนี้เขาย้ายกลับบ้านเกิดกันหมดแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ ข้างหลังก็จะเหลือแค่คุณยายน้องนำโชคแล้วก็ช้างอยู่ข้างหน้าอีก 5-6 เชือกนะคะ แต่ในสวนก็จะมี 30 นะคะ มี 30 กว่าเชือกนะคะ แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ก็จะมีประมาณ 7-8 เชือก แต่ว่าอยู่ห่างๆกันนะคะ อยู่ไกลๆกัน มีแต่คุณยายกับน้องนำโชคนะคะที่อยู่ใกล้ๆกัน ก็แม่ๆท่านใดนะคะ อยากมาหาคุณยายกับน้องนำโชคนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ อยู่ที่
โควิดหายก่อน
ใช่ค่ะ อยู่ให้โควิดหายก่อนนะคะ เพราะว่าต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ต่างคนต่างกักตัวนะคะ ก็ให้โควิดหายนะคะ ก็แม่ๆก็มาหาน้องนำโชคกับคุณยายสมใจได้เลยนะคะ อยู่ที่สวนช้างสยามกระทิงลายพัทยานะคะ ถ้ามาข้างหลังสวนก็จะอยู่ติดกับเรือนจำพิเศษพัทยานะคะ
หมู่บ้าน
หมู่บ้านเบญจวรรณนะคะ
เบญจวรรณ
หนองปลาไหลนะคะเสิร์ชหาได้เลยนะคะ
เพราะว่า
เพราะว่ามี
น้องนำโชคอยู่
ข้างๆอยู่เลยนะคะ
คุณยายกับน้องนำโชคอยู่ข้างๆ หมู่บ้านเบญจวรรณ
ใช่ค่ะ อยู่ข้างๆกันเลยนะคะ อยู่ติดกันเลย
ใช่ เดี๋ยวค่อยมาเอาไปเฉพาะ
ก็ให้น้องกิน นะคะอ่ะไปไหนอีกอะ กินสับปะรดหมดแล้วก็ไป กินสับปะรดหมดแล้วก็ไป
ขายเป็นกันก็ได้ มา เห็นมา เห็น
มากินให้หมดเร็ว
กินเร็ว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  เร็วเร็ว
กินแต่สับปะรดไม่กินอย่างอื่น
เห็นมา ฮะ
มานี่
มาเนี่ยเร็ว มานี่เร็ว ขอเสียงก่อนเร็ว เสียง ขอเสียงก่อนสวัสดีค่ะ ค่ะก่อนเร็ว ค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเสียง เสียง
เดี๋ยวเร็ว
เสียงก่อน
อู้
เสียงค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ ดูท่ายืนนะคะ ท่ายืนแบบสวยเซ็กซี่เลยนะคะ
เสียงเร็ว เสียงก่อน เสียงเร็วเร็ว
อู้
เสียงก่อนเลยเสียงจ้า
ต้องป้อนนะคะถึงจะกิน
ขอเสียงหน่อยค่ะ เสียงอะไรเสียง ขอบคุณค่าก่อน ครับขอบคุณนะครับ
อ้าว
อันนี้ก็
เดี๋ยวก็ให้น้องไว้กินทีหลังนะคะ
น้องกินแล้วนะครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะตอนนี้ก็จะกลับไปหาคุณยายต่อแล้วนะคะเพราะว่าน้องก็กินอิ่มแล้วนะคะ ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะที่เข้ามาสนับสนุนผลไม้ของคุณยายนะคะหันตูดให้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปแล้วนะคะก็ฝากแม่ๆกดติดตามช่อง YouTube ของคุณยายสมใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ